ดาวดีดวงที่ห้า ดวงที่ห้านี้ค่อนข้างจะให้ความหมายค่อนข้างจะ พิสดารนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะใช้มือนี้แหละเขียนต่อเลย มาดูดวงที่ห้ากันว่าเป็นไง อันนี้คือเส้นวาสนา ดาวดวงนี้จะขึ้นที่ไหน เดี๋ยวมาดูนะครับ ดาวดวงนี้ต้องอาศัยเส้นสองชุด นี่คือเส้นวาสนา นี่คือเส้นอุปถัมภ์ ถ้าใครตามโค้ชหนึ่งก็จะเข้าใจว่าเส้นนี้คือเส้นอุปถัมภ์ ดาวดวงนี้จะเกาะ ที่เส้นอุปถัมภ์ เกาะอยู่ตอนปลาย ดาวดวงที่ห้าคือดาวเกาะ ที่เส้นอุปถัมภ์ตอนปลาย เห็นไหมฮะ เป็นรูปดาว ขนาดก็สำคัญ ถ้าขนาดใหญ่ก็มีฤทธิ์มาก ขนาดเล็กก็มีฤทธิ์ลดลง เกาะที่เส้น อุปถัมภ์ นี่คือดาวคุ้มภัย นี่คือดาวคุ้มภัย หมายความว่าถ้าใครมีรูปดาวเกาะที่จุดนี้ เวลาใครปองร้าย เช่น คิดจะลอบยิง คิดจะลอบวางยาพิษ หรือคิดจะลอบทำร้ายต่างๆนานา เจ้าของมือนั้นก็จะ แคล้วคลาด เช่น ยิงแล้วก็ ยิงผิดคน โอ้ คนอื่น ก็รับเคราะห์แทน หรือปืนด้าน ถ้าวางยาบางทีก็ วางยาแล้วเจ้าของมือดันไม่ได้กิน คนอื่นไปกินแทนก็ได้นะ หรือ จากประสบการณ์ที่เคยเห็นคนมีเส้นแบบนี้ ก็มีคนวางยา เจ้าของมือกินด้วย แต่ดันไปวางยาที่เครื่องกรองน้ำ มันเลยถูกกรองให้ ไม่รู้ฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดคนวางยา แต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่ว่าเจ้าของมือมีเส้นแบบนี้ มันจึงมีการคุ้มภัยให้เจ้าของมือ นี่ก็เป็นดาวที่ขึ้นค่อนข้างให้ผลเชิงอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นใครมีเส้นแบบนี้ มีดาวที่อยู่ตำแหน่ง เส้น อุปถัมภ์แบบนี้ ก็แคล้วคลาดจากการลอบทำร้าย จากการปองร้าย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเส้นแบบนี้ แล้วก็ไปทำงานที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเจอศัตรู อยู่บ่อยๆ และมีเส้นแบบนี้ก็ให้สบายใจว่าคุณมีการคุ้มภัยจากดาวดีดวงที่ห้า นี่ก็เป็นชุดของดาวดีที่โค้ชหนึ่งยกตัวอย่าง แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่มีแค่ห้าอย่าง มีดาวมากกว่านี้อีก แต่ที่โค้ชหนึ่งแนะนำไว้ที่ห้าอย่างก็เป็นดาวที่พอสังเกตได้ง่ายๆสำหรับผู้คนที่ได้ ได้พยายามจะเรียนรู้ก็ให้จดจำเป็น พื้นฐานของดาวว่ารูปแบบดาวที่ขึ้นประมาณห้าจุดที่โค้ชหนึ่งได้อธิบายจะได้เก็บ เป็นข้อมูลและถ้าหากว่าได้ประสบพบเจอทั้งของตัวเอง หรือคนใกล้ชิดก็จะได้เข้าใจว่านี่คือหรือบุคคลคนนี้มีดาวดี จะได้บอกว่าจะได้ทราบว่าดีประเภทแบบไหนบ้าง